ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนตุลาคมช่วงปักแรกนี้ดาวพฤหัสเดินถอยหลังเป็นวิปริตทำให้เกิดทั้งเหตุน่าสะพรึงกลัวหวาดหวั่นร้ายแรงหลายอย่างจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ดีไม่แย่ไม่ควรพูดหรือไม่ควรบอกใครว่าวางแผนทำอะไรหรือมีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวจะนำปัญหามาให้หรือแทนที่จะได้รับการช่วยเหลืออาจจะโดนปฏิเสธได้การงานช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขยันทำงานหมั่นเพียรมีอะไรไม่เข้าใจให้ถามถึงเหนื่อยหน่อยแต่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคสุขภาพช่วงนี้ถือว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองต่อไปในลักษณะเดิมหรือแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่ควรเสี่ยงดวงในช่วงนี้และไม่ควรพูดขัดโชคขัดลาภใครด้วยความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักถือว่าดีอย่าคบซ้อนเดี๋ยวจะโป๊แตกหรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้และอย่ารักใครมากอย่าลำเอียงกับคนในครอบครัวจะได้ไม่มีปัญหา ส่วนคนที่ยังโสดอยู่หากมีคนเข้ามาก็มีเกณฑ์จะโดนทำให้อกหักให้เน้นทำงานหาเงินก่อนจะดีกว่า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์หมุนเงินยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แต่สามารถหมุนได้ดีมากขึ้นสภาพคล่องมากขึ้นช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์หมุนเงินยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แต่สามารถหมุนได้ดีมากขึ้นสภาพคล่องมากขึ้นการงานช่วงนี้ถือว่ามีเรื่องเครียดช่วงนี้ถือว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องกดดันอยู่ค่อนข้างที่จะมากมีบางอย่างที่ทำได้และไม่ได้ควรค่อยๆคิดและค่อยๆทำสุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมมีเกณฑ์กลับมากำเริบระวังเรื่องภูมิแพ้โพรงจมูกไซนัสระวังเรื่องเลือดและน้ำเหลืองไม่ดีกระเพาะอาหารอักเสบโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงให้เน้นทำบุญทำทานสะสมบุญไปก่อนโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงให้เน้นทำบุญทำทานสะสมบุญไปก่อนความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์แต่เป็นเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์แบบไม่ปฏิติปะต่อมามาหายหายแต่ยังได้พัฒนาความสัมพันธ์อยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ยังไปต่อได้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้ขยันทำงานทำมาหากินไปก่อนความรักไม่โดดเด่นและไม่ดีด้วยหากมีเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ดีมากนักยังไม่สามารถเก็บเงินได้แต่มีเงินจ่ายหรือสภาพคล่องทางการเงินยังโอเคส่วนเรื่องของการงานหากคิดจะออกจากงานให้หางานให้ได้ก่อนและหากมีปัญหาใดในเรื่องของงานให้พูดให้ปรึกษากับคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นสุขภาพช่วงนี้ให้ขยันรับประทานอาหารหรือขยันออกกำลังกายไว้จะดีที่สุดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องดูแลตัวเองแบบนี้ต่อไป โชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคทางไกลหากหางานอยู่อะไรพวกนี้จะได้งานไวเพราะโชคไปช่วยความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักดีพูดคุยอะไรก็ดีไปหมดทำตามกันร่วมมือกันดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่ให้เน้นทำมาหากินเน้นขยันเรื่องงานอย่าเพิ่งนำใครเข้ามาในชีวิตเลยเดี๋ยวจะมีปัญหามากกว่าตอนโสด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่าครูเริ่มต้นที่หนึ่งใบแดงเท่านั้นค่าครูส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายจะเป็นค่าอาหารของน้องหมาและน้องแมวจรหากผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ